Wow.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญไปแสนวิเศษ Cry Babies
ตอนหัวเราะเป็นโรคติดต่อซูซูเองค่ะ รายงานสดจากเมนสตรีทโดยตรงเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งปีที่ภูเขาแฟนตาซีกับหุบเขาขวดนมเบบี้ได้จับมือกันเพื่อเป็นเจ้าภาพในการมอบรางวัลจุกดูดทองคำค่ะ คุณคิดว่าใครจะได้รับจุกดูดสาขานักเต้นยอดเยี่ยม และ สุดยอดมนต์วิเศษล่ะ
สำหรับมนต์วิเศษเค้กนี่เลย <laughs> ว้าว
มนต์วิเศษจริงๆ เสกให้หายไปเลย
ฮะ เขา หัวเราะหนักมากเลย
เมจิกเค้ก เค้กวิเศษ
ฉันหัวเราะไม่หยุดไปถึงในฝันเลย
คืนนี้มีพิธีมอบรางวัลจุกดูดทองคำแล้วมัวแต่หัวเราะกันเราเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยต้องรีบแล้วล่ะ
ซูซูเธอต้องควบคุมตัวเองนะเสียงหัวเราะของเธอมันติดต่อง่ายเกินไปเราทำงานไม่ได้
ถ้าเธอหัวเราะแบบนั้นอีกแล้วก็เราไม่มีเวลาเตรียมทุกอย่างให้ทันแน่
ก็ได้ฉันจะไม่หัวเราะอีกแล้วฉันสัญญา
และพวกเธอเบบี้อย่าทำให้ซูซูขำ
รับทราบ
ถ่ายกันต่อเถอะ
เรามาสัมภาษณ์กันต่อเลยนะคะ คุณคิดยังไง
อย่าทำอะไรตลกตลกนะ
หยุดนะสปอตหางจิ๋วๆของนายตลกเกินไป
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงฉันมีเค้กอีกก้อน
ว้าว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 
ไม่นะให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ปิดปากเขาเร็ว
ว้าว เฟียว เธอน่าจะได้เห็นตัวเอง ตลกเป็นบ้า หยุดเถอะนะเราจะต้องทำให้เสร็จ
เกิดอะไรขึ้นฉันใส่หูฟังก็เลยไม่ได้ยินอะไรเลยอะฮะเธอทำอะไรลงไปแบบนี้ทำงานกันไม่เสร็จแน่
ฮะ โอ้เพราะเสียงหัวเราะของฉันแท้ๆเลยฉันไม่ได้อยากทำมันพังนะ เอาดูสิว่าก้อนนี้จะได้กินไหม
สวัสดีและขอต้อนรับสู่งานมอบรางวัลจุกดูดทองคำเรามีปัญหาเล็กน้อยและไม่มีเวลาพอจะเตรียมงานได้อย่างเหมาะสม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรางวัลจริงไหม เอาล่ะ รางวัลแรกสำหรับวันนี้ ได้แก่รางวัลเบบี้ที่น่าเอ็นดูที่สุด ผู้ได้รับรางวัลได้แก่
Lady Lady Lady
เลดี้
เยี่ยม ฉันจะเดินอย่างภาคภูมิใจ
โอ้ รางวัล สิ่งเดียวที่พอจะโอเค
ไม่นะพังไปหมดแล้วร้องไห้กันหมดเลย มีแต่เสียงหัวเราะของซูซูเท่านั้นที่จะแก้ได้ เราต้องการเธอด่วนเลย
ฉันไม่อยากไปนี่นา
ดูสิ หัวเราะออกมาเลยซูซูเราต้องทำให้พวกเขามีความสุข
ฉันไม่รู้สึกอยากหัวเราะนี่นาฉันเศร้า
ฉันคิดอะไรออกแล้ว ฉันดรีมมี่และฉันสามารถทำไอศกรีมฮะ ฉันลาล่า โฮคัสโพคัส ฮะ ดูสิฉันปาร์ตี้และฉันสามารถสเก็ต
ฮะ ฉันชอบที่ได้หัวเราะมากกว่าจะเศร้า
ขอบคุณซูซูที่หัวเราะ
เธอรู้ต้องทำไงให้ฉันหัวเราะ
และรางวัลจุกดูดทองคำสำหรับสุดยอดเสียงหัวเราะได้แก่ สู้สู้